ก็สวีดัสสวัสดีทุกคนนะจ๊ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง บาคาร่า Gaming 168 นะ วันนี้เราก็มาอยู่กันที่ห้อง SA Gaming กับทุนเพียง 200 บาทเท่านั้นนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแชร์วิธีการเลือกห้องและเทคนิคการดูเขาไพ่บาคาร่าสำหรับมือใหม่ที่เพิ่งสมัครกันเข้ามานะครับ หรือจะเป็นคนทุนน้อยก็สามารถทำ กำไรได้นะครับ โดยการนำเทคนิคของผมไปปรับใช้ในการเล่นนะ เขาไพ่ที่ผมจะใช้ในวันนี้นะครับ มีด้วยกันทั้งหมด 6 เขาไพ่ดังนี้ครับ เพื่อนๆก็จำเขาไพ่ทั้ง 6 นี้ นะครับ เพราะว่าเราจำเป็นต้องใช้ทั้งหมดนี้นะ จริงๆเขาไพ่มันมีเยอะครับ แต่ว่าผมจะใช้จริงๆก็แค่ 6 เขาไพ่นี้นะ เป็นเทคนิคส่วนตัวที่ผมใช้ทำกำไรในแต่ละวันนะครับ วิธีการใช้ก็ง่ายนิดเดียวครับ เราแค่ รอนะครับ เลือกห้องที่มันมีแนวโน้มจะออกเป็นเขาไพ่ใดเขาไพ่หนึ่งที่ผมขึ้นให้ดู แล้วเพื่อนๆก็เข้าไปเติมให้มันเต็มเป็นรูปทรงนั้นๆนะครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะ เพื่อความเข้าใจที่มากขึ้นนะครับ เราทำการเลือกห้องก่อนนะสำหรับคนทุนน้อยไม่ต้องรีบนะครับ ค่อยๆดูไปเอาชัวร์นะครับ ชัวร์แล้วเราค่อยเข้าไปเล่นนะ ไปที่ห้อง S10 กันครับ สำหรับคนทุนน้อยนะครับ เราก็ค่อยๆเล่นไปนะครับ มี 2 ลง 1 เก็บ 1 ไว้แก้ตัวนะ แต่ถ้ามั่นใจก็ใส่ไปเลยนะครับ คนที่มีทุนหนาหน่อยคุณทุนมากหน่อยก็ไม่ว่ากันนะครับ ไม้นี้ผมขออนุญาต ดูเขาไพ่ก่อนเนาะ เพราะมันมีแนวโน้มจะเป็น 2 ตัดหรือรถถังก็ได้นะ หรือผมจะเสี่ยงดี ผมขอเสี่ยงไป 2 ตัดก็แล้วกัน แต่มันมีแนวโน้มจะออกรถถังนะครับ ถ้าไม่ชัวร์ใจเย็นๆนะครับ ค่อยๆลง ชัวร์แล้วค่อยลงนะครับ อันนี้ผมคิดว่ามันจะมาที่ 2 ตัดนะ เรียบร้อยครับ 2 ตัดนะ บวก 1 ไม้นะครับ ต่อไปเป็น Player ผมไปที่ Banker ก็แล้วกัน ผมยังเชื่อที่ 2 ตัดอยู่นะ ไป 300 เหลือทุน 100 ไว้แก้ตัวนะครับ มาลุ้นกันครับเพื่อนๆ2แต้มมานะ ของเรา ปั๊บ 7นะครับเพื่อนๆ เรียบร้อยนะครับ บวกอีก1ไม้นะ มันก็มีโอกาสจะเป็น2ตัดเหมือนเดิมหรือเป็นรถถังก็ได้นะเพื่อนๆ อันนี้ไม้นี้ยังไม่ชัวร์ก็ค่อยๆเล่นไปนะครับ ไม่ต้องรีบนะ ผมลงไปที่ Player ก็แล้วกันครับ ยังคงตาม2ตัดอยู่นะเพื่อนๆ2ตัดคืออะไรนะครับ2ตัดคือออกมาสีเดิม2ครั้งแล้วตัดเป็นสีอื่นนะ มาลุ้นกันครับ เปิดไพ่แล้ว ปั๊บ มันทำไมสูงขนาดนี้ล่ะเพื่อนๆเอ้ย ดึงมา 8-9 ไป โอ้โห ไม้นี้นะเพื่อนๆ เสียนะครับ ไม้นี้ค่อนข้างเจ็บอยู่นะ ไป300นะครับ ไม่เป็นไรเรามีแก้ตัว ไปสิครับ Player ครับ ผมมั่นใจว่ารถถังแน่นอนนะครับ ขอย้ำนะครับ เพื่อนๆทุนน้อยไม่ต้องเทนะครับ เหลือทุนไว้แก้ตัวเสมอนะครับ ทุกเกมนะ แต่ผมมั่นใจผมก็เลยกล้าลงได้ขนาดนี้นะเพื่อนๆนะ ถามว่าบาคาร่าเล่นยังไงให้รวยนะครับ ผมก็ยังคิดไม่ออกเลยนะ จริงๆเพื่อนๆผมก็ยังเล่นแค่พอหาเงินใช้ไปวันๆนะเพื่อนๆนะ บวก500บ้าง บวก1,000บ้างนะเพื่อนๆ เป็นบางวันนะครับ เรียบร้อยนะครับ เอาทุนและกำไรเราคืนมาเป็น800นะเพื่อนๆนะ เริ่มมีกำลังใจเล่นหน่อย ทุน200นะครับ บวก600นะ เป็น800ผมยังตามรถถังนะ ไปครับ ขอลงที่200กันนะเพื่อนๆนะ มาครับมาลุ้นไพ่กันหมดเวลาแล้ว เปิดไพ่ครับเพื่อนๆ โอ้โหอะไรจะขนาดนั้นล่ะเพื่อนๆเอ้ย เรียบร้อยนะครับ บวกมาเป็น 1,000 แล้วนะครับเพื่อนๆ ผมจะเอากำไรแค่ 1,000 นะครับกับทุน 200 นะ ผมไปที่แบงเกอร์ก็แล้วกันนะครับ จริงๆแต่ละวันผมเล่นแค่นี้แหละครับมีทุน200บวก 1,000 ผมก็พอนะ มีทุน100บวก500ผมก็พอ ค่อยๆเล่นนะครับเพื่อนๆไม่ต้องรีบนะเลือกห้องไปเรื่อยๆดูเขาไปเรื่อยๆนะ มาลุ้นกันครับใบสุดท้าย 9 ครับ ตามที่คุยกันไว้นะครับผมทุน200นะผมตั้งใจจะบวกแค่ 1,000 นะอันนี้ผมทำสำเร็จแล้วนะครับสำหรับเพื่อนๆทุนน้อยค่อยๆเล่นนะครับไม่ต้องรีบแล้วก็ค่อยๆเลือกห้องไปเรื่อยๆนะครับไม่ต้องรีบนะครับไม่ต้องรีบอันนี้ผมตามที่ผมพูดไปแล้วนะคือทุน200บวก 1,000 นะครับผมพอแล้วนะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ